อัดดีนุนนะซีฮะเข้าเวลาละหมาดอิชาสองทุ่มสี่นาที ของวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็วันเวลาผ่านไปนะครับไวมากๆนะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ลองดูตัวเองกันแล้วกันนะ จากอูแวอูแวมาจนถึงทุกวันเนี่ย แล้วก็คนที่ก็อยู่ทุกวันเนี่ยบางคนไม่เตรียมแก่เขาว่างั้น เออ การที่จะถูกว่าไอ้แก่เนี่ย เขาบอกว่า ไอ้แก่เขาเรียกเราไอ้แก่ <laughs> เราตอบไงล่ะ ว่าไอ้แก่เอ้ย <laughs> เราจะว่าไง เฮ้ย <laughs> การที่จะเป็นไอ้แก่นะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย มันใช้วันเวลานะเว้ยเองจะได้เป็นหรือเปล่าอ่ะ <laughs> กูกลัวจะไปชนราวสะพานคอหลุด <laughs> อยู่ในหมวกกันน็อกซะก่อนนะกลัวอย่างนั้นนะสิ เออ เขาว่าเราไอ้แก่จงภูมิใจที่ได้อยู่แก่น่ะ เพราะหลายคนมันไม่ได้อยู่ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น สมัยลงเบ็ดเหยื่อแมงแกบมันไม่เคยรู้จักหรอกนะ เออ สมัยขโมยอะไรขวัญข้าวกินน่ะ นะทำนาปีพอข้าวขึ้นนะนะ ดีดำแล้วแล้วแตกใบแตกอะไรสวยเขาก็จะเอา มันเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะ เป็นกระทง บางทีก็ทำไว้ซะสวยเลยนะ แต่เป็นเขาเรียกว่า เป็นที่ที่ที่เก็บอาหารน่ะ กันเอ่อกันอะไร เอ่อกันฝนกันแดดอะไรก็พอได้พอสมควรแต่ว่าไม่ทันฝนตกหรอกฝนไม่มีแล้วนะเวลา ข้าวขึ้นงอกงามเนี่ยนะ ฝนก็จะทิ้งช่วงไปบ้างแล้ว แล้วก็ ก็มีขนมขนมไผ่ขนมอะไรแต่อะไรเขาก็ไปไว้เขาเรียกขวัญข้าว ต่างศาสนิกเขาทำเขาเชื่อ เออ เราก็ทำไงพอรู้ว่าอ๋อนี่เพิ่งจะเอาขนมไปใส่นะ เดี๋ยวกูไปแล้วถ่อเรือไปข้างหลัง <laughs> นะเก็บมากินซะ เออ เข้าความเชื่อนะทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนกันตามร้านบางที่ก็เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็เอาของกินใส่ถ้วยเล็กๆมาตั้งไว้ นั่นคือความเชื่อในสิ่งเร้นลับ อย่ามาปฏิเสธเลยว่าไม่เชื่อ นะ ทำไมไปตลาดเห็นบางคนน้ำน้ำแดงบางร้านน่ะสองขวด ต้องเปิดน้ำแดงแล้วก็หลอดใส่ไว้คนไม่ได้กินไม่รู้ให้ใครกิน เขาก็มีว่าอันนั้นแหละสิ่งเร้นลับของเขาจะได้มากิน อิสลามเราเนี่ยเราละหมาดเนี่ยนะแต่ละเวลาแต่ละเวลาเนี่ย เราเชื่อสิว่าสิ่งเร้นลับนะมองเรา ผู้ทรงอำนาจเร้นลับนะเห็นเรา อัลลอฮ์ไม่ใช่ปกติธรรมดาอย่างที่เราคิดง่ายๆนะ เออ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์ยังไงอัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจเนี่ยจำเอาไว้นะ มานั่งเถียงกันอยู่ได้ถามว่าไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ที่ไหนคนเชียงใหม่ก็เห็น คนบ้านเราก็เห็น ถามว่ามันอยู่เชียงใหม่หรือมันอยู่บ้านเรา เออ นั่นแหละ ดวงอาทิตย์ก็เห็นหมดทุกคนถามว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ เนี่ยอัลลอฮ์ผู้ทรงมหาเดชานุภาพนะรู้หมดละใครคิดอะไรในหัวใจในหัวอก เอ๊ะไปรู้ของในกอแล้วไปรู้พร้อมกันในขออัลลอฮ์จะรู้ได้ยังไง ก็ผู้ทรงอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะเข้าใจความหมายไหมล่ะ แล้วเราไม่ยอมจำนนต่อผู้นี้จะไปจำนนต่อใคร ฮะ ก็ถึงเวลาเราก็ละหมาดซะ เพราะว่ามนุษย์ไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าไอ้โรคเนื้อเน่าก็มาโรคอะไรต่อโรคอะไรก็มากัน เนี่ยสารพัดโรค อยู่ดีๆเนื้อเน่า ไม่รู้โดนสารพิษสารอะไรต่ออะไรในอากาศ เขาว่าเราเนี่ยมาอยู่บนโลกนี้นะอัลลอฮ์บอกว่าโลกนี้จะพังพินาศด้วยกันน้ำมือมนุษย์ ในคัมภีร์อัลกุรอาน เราไม่รู้จักดุนยาไง คือโลกเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ ต่างก็มาแย่งชิงแย่งผลประโยชน์กันบนหน้าโลกนี้ และทำให้โลกเนี่ยค่อยๆพังพินาศไป แต่จะรู้จักโลกนี้ดีก็ต้องศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์บอกแล้วไม่ใช่อะไรหรอกมันมาก็เพื่อแข่งขันกันเพื่อโอ้อวดกันเพื่อเอาเหนือกันเพื่อกูนี่แจ๋วกูนี่โก้ มึงขับรถอะไรกูรถไอ้นี่พอไปจอดมันสานึกโก้นะอิสลามบอกบาปทั้งหมด บาปทั้งหมดคิดแบบเนี้ยบาป นะแทนที่จะได้บุญแม้แต่บริจาคแล้วอวดยังบาปเลยการบริจาคอัลลอฮ์ไม่รับด้วย นะอวดว่าเอ้ยมึงบริจาคเท่าไหร่วะเฮ้ยกูเห็นมึงร่ำรวยใส่ไปสองร้อย กูนี่ขนาดขับแท็กซี่นะกูยังใส่ไปพันหนึ่งเลยตู้บริจาคอ่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ก็อยู่ที่เจตนาแล้วว่าเขาว่ากับใครก็ข่มใคร ก็เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยคนที่ที่รวยๆมันจะได้เออละอายใจไว้ไอ้คนจนกับเรามันยังช่วยงานศาสนาเยอะกว่า ก็ไม่ต้องไปคุยหรอกนะ ไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปโอ้อวดหรอกถ้าเราใส่แล้วเขาเห็นเนี่ยเขายอมว่ะ ไอ้ขัวเนี่ยมันนั่งอยู่มันบอกว่าโอ้ฉันไปทุกปีเลยอุมเราะห์ แต่พูดจริงๆนะไอ้ตู้บริจาคตรงเนี้ยมึงใส่เท่าไหร่วะใส่มั่งหรือยังก็ไม่รู้ ไอ้นี่เราเนี่ยอุมเราะห์ก็ยังไม่ได้ไปฮะจียังไม่ได้ไปพอมีสตังค์อยู่บ้างแล้วนิดๆหน่อยๆพอหาได้นะเดี๋ยวเงินเดือนก็ออก เราเห็นเขารณรงค์โครงการสร้างหอพัก คนนู้นใส่ยี่สิบบาทคนนี้มันใส่ร้อยหนึ่ง ไอ้เราเอาแล้วว่าใส่แบงค์พันน่ะ เออ เนี่ยคนเห็นเนี่ยบางทีมันคิดมันไปคิดไอ้นี่มันใครวะสงสัยมันรวยมึงอะไรเงี้ย ที่จริงก็ไม่หรอกนะ แบบเนี้ยได้นะทำเป็นตัวอย่าง เพราะมนุษย์เนี่ยนะเมื่อมาอยู่แล้วแก่งแย่งไม่เอายกตัวอย่างหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย น้ำก็ใสนะ อากาศก็ดีเรียกว่า ต้นไม้ก็ให้ความ ร่มเงา นะ ก็มาอยู่กัน สักสองร้อยสามร้อยครอบครัว อยู่ไปอยู่มาน้ำเริ่มเน่า มีอะไรก็โยนบ่ออะไรก็ทิ้งบ่อขว้างบ่อขว้างคลอง จากบ่อมันก็ไหลลงคลองน้ำก็เน่า ปลาก็ตาย เนี่ยก็เรียกไม่ช่วยกันดูแลมาอยู่แล้วไม่ช่วยกันดูแล อะไรแพมเพิร์สเด็กอะ ลอยฟ่องอยู่ในคลอง สารมลพิษทั้งนั้นพวกนี้นะ ก็มาอยู่แล้วไม่รักษา พื้นแผ่นดินพื้นพิภพนี่มันก็เสียหาย มีต้นไม้กูก็ตัดกูก็เอาแล้วกูจะใช้ประโยชน์ โอ้นี่ต้นกอไผ่ดีๆไม่มีเจ้าของเนี่ยว่าที่ตรงนี้มันขึ้น ขึ้นของเขตของหลวงหลวงไม่รู้ตัด <laughs> แทนที่อากาศจะร่มรื่นตัดไปห้าสิบต้นแปดสิบตัดไปตัดมาหมด นั่นแหละที่ป่ามันถูกทำลายก็เพราะอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วตอนเนี้ยปัญหาใหญ่ก็คือโลกร้อนขึ้น มารณรงค์กันเรื่องพลาสติกในทะเล สัตว์ทะเลตายเอามาผ่าท้องดูโอ้โหมีแต่พลาสติกเพียบนะ พลาสติกล่อเข้าไปเต็ม ทั้งในตัวเต่าในตัว เขาบอกเต่าที่ไหนนะมันโยนเหรียญเข้าไปเต่ามันกินเหรียญ ผ่าท้องมาเหรียญทั้งนั้น <laughs> มันกินเหรียญเออคนก็ทาเต่าอยู่ในบ่อเลี้ยงอ่ะสวน สนุกสวนสัตว์อะไรก็ให้ดู แล้วตามที่บางอย่างเนี่ยหรือบางทีอาจจะเป็นวัดคนก็โยนเหรียญไปโยนเหรียญไป ทีนี้ก็ ก็ถือว่าทำบุญนะนะบางทีก็เจ้าหน้าที่เขามาเก็บแต่นี่ไอ้มันก็กินไปวันละอันสองอันทำไปทำมาเต่ามันป่วยไม่สบาย มาผ่าท้องมีแต่เหรียญทางนั้นเออ เนี่ยมนุษย์เห็นไหม หลายๆอย่างนะครับโลกนี้พินาศโลกนี้ร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นน้ำก็จะท่วมโลกไปดูในกุรอานทะเลจะเอ่อล้นโอ้โห ทะเลจะลุกเป็นไฟ ลุกได้ไหมล่ะก็แก๊สในทะเลมีอ่ะ มันมาเจอกับไอ้เรือเครื่องอะไรที่มันมีปอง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 มันมีมีอะไรอ่ะ อะไรระบบจุดระเบิด นะ มันลุกก็ไอ้เรือเรือก็ไหม้ แก๊สในทะเลมันทะลักมา มามากๆเข้ามันก็เหมือนเราราดน้ำมันไปบนน้ำอ่ะจุดไปเหมือนน้ำมันก็ลุก เนี่ยแก๊สมันเบามันลอยที่ผิวทะเลมาเยอะๆทะเลลุกเป็นทะเลเพลิง นี่แหละสภาพแห่งโลกจะแตกแหลกสลายเมื่อมองดูแล้วไอ้โลกนี้มันก็แค่เล็กๆเทียบกับไอ้จักรวาลที่เราเห็นอยู่เนี่ยชั้นฟ้าที่เห็น โลกนี้ก็เล็กๆแต่มาแล้วกูก็จะต้องแข่ง มึงจะเป็นอบต.เหรอเดี๋ยวกูไม่ได้เป็นกูยิงมึงก่อน หาคนไปยิงฆ่ามันก่อน นะทั้งนั้นเลยตัดกำลังกันด้วยโอ้โหถามว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่ามีหัวจิตหัวใจหรือเปล่า ฮะจิตเมตตาธรรมอะไรอะไรเนี่ยมีไหมไม่มีอ่ะ แล้วทำไมไม่มีอ่ะ ก็นบีบอกว่ามันมีชัยฏอนประจำตัวอยู่ไง แล้วเรารู้จักมันไหม เออเพราะไม่เรียนศาสนาเรียนแล้วบางทีก็ไม่รู้รู้จักมันก็ข่มมันสิ แต่ไม่เราอารมณ์คนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่บนโลกมนุษย์เนี่ยนะพูดกันยังไงเดี๋ยวก็ลืมละ ก็วันนี้อยู่ดีๆพรุ่งนี้อยู่ใต้ดินเยอะแยะไปมีทุกวัน ไม่ได้เป็นอะไรมากเลย หรือบางทีเวลาเราเริ่มเจ็บป่วยเนี่ยจะรู้แล้วสิเฮ้ยกูเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดก็ย้อนดูแต่ตอนดีๆมันทำอะไรไว้มั่งอ่ะ เรียกง่ายๆก็คือไม่เตรียมตัวตาย เกิดมาแล้วจะตายแต่ไม่เตรียมตัวตายไม่ไม่เตรียมตัวตายฉลาดหรือโง่ ฮะนบีบอกชัดเลย ซอฮาบะห์ถามใครคนฉลาดที่สุดเนี่ย แต่ซอฮาบะห์เองไม่รู้ว่าตอบไม่ได้หรอก เออเขาบอกซอฮาบะห์เข้าไปนบีก็ถามด้วยคำถามว่า ท่านรู้ไหมใครคือคนที่ฉลาดที่สุดโอ้โห ซอฮาบะห์จะไปรู้ได้ไงนบีสอนโดยวิธีถาม เออ ก็ซอฮาบะห์ก็บอกว่าอัลลอฮ์และรอซูลนั่นแหละรู้ดีนบีก็เฉลยคนที่ฉลาดที่สุดเนี่ยคือคนที่รำลึกถึงความตายแล้วก็เตรียมตัวตาย เตรียมที่ว่าเนี่ยเตรียมด้วยหลักการศาสนานะ ไม่ใช่กูจะตายแล้วยังเหลืออีกสามร้อยล้านเนี่ยกูจะทำไงวะ โอ้ยกูต้องไปให้หมดทั่วโลกประเทศนั้นประเทศนี้ รถยี่ห้อนี้กูยังไม่ไม่เคยขับมันออกมาสิบสิบห้าล้านนี่ซื้อได้นี่ว่าอะไรเงี้ย เออ หรือว่าไปเห็นไอ้นี่เนี่ยมันนานอกๆลูกสาวใครว่าสวยเว้ย ส่งสปายไปติดต่อที่เรามันเศรษฐีอะนะ มีอยู่แล้วสามคนคนที่สี่จะไปยากอะไรล่ะ ทองสักยี่สิบบาทมันก็ตะครุบมับแล้วซื้อวัวให้พ่อตาสักฝูงหนึ่ง ไปปลูกบ้านให้อีกหลังหนึ่งโอ้โหกูเหลือตั้งแปดร้อยล้านอย่างเงี้ย พอครบสี่แล้วสาวจะอยากคนที่ห้าทำไง อย่ามันไปสักคนหนึ่งไปดูว่าประวัติเศรษฐีระดับผู้ปกครองแบบนี้นั่นแหละ <laughs> อย่า ก็ใช้หลักศาสนาช่องศาสนาแต่ก็ดีเหมือนกันเว้ย มึงซื้อวัวให้พ่อตาเขาฝูงหนึ่งห้าสิบตัวซื้อที่ให้เขาห้าสิบไร่ พอลูกสาวเขาสวยอ่ะนะมึงก็ได้เป็นเมีย นะ แล้วก็มีบ้านให้อยู่มีอะไรเงี้ย แล้วมึงก็โอนอะไรโอนอพาร์ตเมนต์ให้เมียดูแล สามสิบห้อง นะมึงไม่จนหรอกเพราะเงินมึงเข้าวันละแปดแสน ไม่จนมึงรวยอ่ะ นี่จะเอาสักคนที่ห้านี่ทำไงล่ะเว้ย เออไอ้นุ่นก็ยังสวยไอ้นี่ก็ยังดีเอาคนนี้ รู้สึกว่าบนเต่งมันไม่เกียงบนเต่งมันไม่เกียงเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ประทับใจอ่ะนะ อย่าเลิกไปเอาพอหย่าก็เหลือสามก็ไปเอาคนที่สี่ใช่ไหม เนี่ยมันก็มีอยู่แค่สี่คนในครั้งเดียว พอหย่าแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มมันติดตาต้องใจมันไม่ถือหรอกแม่ไม้ ลูกก็ยังไม่มีไม่ถือหรอก <laughs> ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไปตกถังข้าวสารเนี่ย เห็นไหม มีให้พร้อมทุกอย่างแล้ว แบบเนี้ยดีกูให้มึงมีไปเลยเป็นพัน <laughs> มีไปเถอะถ้ามึงมีเมียแบบนี้ได้มีเป็นพันมีไปเลย แล้วมึงไม่ได้ทำลายสังคมหรอก มึงจะเอาดุนยาของมึงให้อร่อยก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ความที่มึงอร่อยแล้วมึงให้คนอื่นเนี่ยได้ดิบได้ดีไปด้วย ไม่ใช่มึงอร่อยแล้วคนอื่นก็ชิบหายวายวอด <laughs> พ่อตามันก็บอกกูจะให้มึงหย่าตั้งนานแล้ว <laughs> หย่าแล้วมันไม่ได้เอาวัวคืนเนี่ยกูเลี้ยงกูออกลูกออกหลานออกแล้วกูก็ร่ำรวยไปด้วยเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ยมีไหมล่ะ ฮะ เราอย่าไปล้วงลึกเลยอย่างบ้านเราเนี่ยระดับแหมไม่อยากจะพูดหรอกนะมันเห็นเห็นกันอยู่นะ จะมีอีกก็ไม่ยากนะแต่นี่ว่าเขาไม่ใช่มุสลิมนะเออ เอาเตือนกันแล้วก็บอกกันนะครับว่าโลกดุนยาเนี่ยเราอยู่อีกไม่นาน ผลงานที่สำคัญเนี่ยอย่าสอบตกนะให้มันสอบผ่านไป แล้วเราก็จะได้ไปนอนในหลุมฝังศพอ่ะอย่างเป็นคนที่มีกำไรตามที่นบีบอกนะรำลึกถึงความตายแล้วก็เตรียมตัวตาย ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอบิฮิวะซัลลัม